ครับอัปเดตความคืบหน้านะครับ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับของสินมั่นคงนะฮะตอนนี้บนหน้าเว็บไซต์ที่กรมบังคับคดีนะครับได้ประกาศเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับผู้ทำแผนเนี่ยนัดหมายส่งแผนให้กับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์นะครับเดี๋ยวไปดูที่ หน้าเว็บไซต์กันเลยครับ นี่ครับก็เป็นประกาศนะครับคดีสินมั่นคงประกันภัยนะครับคดีนี้นะครับผู้ทำแผนนะจะส่งแผนฟื้นฟูกิจการภายในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเนื่องจากวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยตรงกับวันหยุดราชการนะครับผมตรงนี้นะครับช่องสีฟ้านะครับซึ่งเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์นะครับกำหนดนัดประชุมเจ้าหนี้นะครับ เพื่อพิจารณาแผนฟื้นฟูกิจการผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-meeting นะครับชื่อ e-meeting นะครับภายในเดือนกันยายนนะครับตามกรอบเวลานะครับตามไทม์ไลน์เลยนะครับภายในเดือนกันยายนนะครับประชุมเจ้าหนี้นะครับ โดยประมาณสัปดาห์แรกนะครับของเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะส่งประกาศนัดประชุมเจ้าหนี้นะครับ พร้อมแผนฟื้นฟูกิจการนะครับ ให้ ทางอีเมลนะครับหรือที่อยู่ที่แจ้งไว้ในระบบยื่นขอรับชำระหนี้นะครับดังนั้นเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับเจ้าหนี้เองนะฮะ เพื่อประโยชน์ของเราเองทุกคนนะครับ จึงต้อง ให้ท่านติดตามตรวจสอบอีเมลนะครับหรือเอกสารทางไปรษณีย์นะครับตามกำหนดเวลาดังกล่าวนะครับอันนี้อย่าลืมนะครับต้นเดือนกรกฎาคมนะครับมิถุนากรกฎาต้นเดือนหน้านะครับให้เราคอยตรวจสอบอีเมลนะครับ เขาจะส่งแผนแล้วก็ส่งนัดหมายนะครับประชุมเจ้าหนี้นะฮะ ทีนี้ตรงนี้นะครับใครสงสัยขั้นตอนในเรื่องของการประชุมเจ้าหนี้ก็เข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับนะครับศึกษาความรู้เพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับการประชุมเจ้าหนี้นะครับตรงนี้นะฮะเข้ามาดูได้เลยนะครับตรงนี้ก็เป็น flowchart นะครับการทำงานนะครับการประชุมเจ้าหนี้นะครับการประชุมเจ้าหนี้เพื่อพิจารณาแผนฟื้นฟูกิจการนะครับอันนี้นะครับ จนจบขั้นตอนเลยนะฮะอันนี้เข้ามาดูกันนะฮะอันนี้ผมก็มันเยอะนะครับ <laughs> อธิบายยากมันก็หลายเงื่อนไขเนาะว่าจะออกมาเป็นยังไงเพราะเราไม่ทราบแต่ว่าให้เราดูตรงนี้ทำความเข้าใจได้นะครับส่วนใครนะครับอยากทราบไทม์ไลน์ก็เข้ามาดูที่เดิมนะครับตรงนี้นะฮะก็เป็นไทม์ไลน์เช่นเดิมนะครับที่เขาเคยประกาศไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับ ยังไงก็คอยติดตามข้อมูลข่าวสารกันต่อไปแล้วครับใกล้แล้วนะครับเราจะได้เห็นแผนแล้วครับว่าแผนผู้ทำแผนเนี่ยเขาทำแผนออกมาฟื้นฟูกิจการนะครับแล้วก็จะจ่ายเราอย่างไรนะครับอันนี้รอตามขั้นตอนเลยครับก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าอย่างหนึ่งนะครับอย่างน้อยก็ทราบแล้วครับว่าเขาจะส่งแผนเมื่อไหร่นะครับแล้วก็ เขาจะส่งแผนให้เราเนี่ยเจ้าหนี้เนี่ยเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะส่งให้พร้อมแผนฟื้นฟูแล้วก็นัดหมายประชุมเจ้าหนี้เราเมื่อไหร่นะครับจะส่งเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมนะครับอันนี้เราต้องคอยเช็คอีเมลของตัวเองนะครับหรือไม่ก็เช็คไปรษณีย์นะครับที่อยู่ที่เราให้ไว้นะครับลงทะเบียนไว้ที่อยู่ปัจจุบันนะครับอันนี้ต้องรักษาสิทธิ์ตัวเองด้วยการ เช็คอีเมลนะครับและที่อยู่อีเมลของเรานะครับว่าเราได้รับ เอกสารนัดประชุมเจ้าหนี้และได้รับแผนฟื้นฟูกิจการหรือยังนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารครับ